สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมนะคะพบกับรายการรั้วข่าวปักษ์ใต้ค่ะ ในวันอังคารที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ แอนนันทพัฒน์คงยินค่ะ
ค่ะ แอดผลพวงนิรันดร์พันธ์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ที่กำลังรับชมเราอยู่ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทีวีเก้าเจ็ด ดอท คอม ของเรานะคะ และก็ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ สงขลาค่ะ เอฟเอ็ม
ค่ะ
เก้าสิบจุดเจ็ดห้า จังหวัดพัทลุง และ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า จังหวัดสตูลค่ะ
ค่ะ
หน่วยงานองค์กรชุมชนอยากจะฝากข่าวสารให้เราประชาสัมพันธ์ให้โทรเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ค่ะ ทางรายการรั้วข่าวปักษ์ใต้นะคะ ก็ยินดีที่จะประชาสัมพันธ์ข่าวสารให้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ข่าวแรกค่ะน้องแอนนะคะ
ค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหลายๆท่านที่กำลังติดตามตอนนี้ที่ประดังเบเบไอประดังเบซ่าค่ะนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการวางระเบิดนะคะก็สถานการณ์สงบไปแล้วช่วงนี้แต่หาดใหญ่ค่ะ
อืมค่ะ
ก็มีการมาปรับแผนบล็อกพื้นที่สแกนป้องกันระเบิดเมืองค่ะ เพื่อว่าหลังจากมีเกิดเหตุที่ประดังเบซ่านะคะ
ค่ะ
โดยมีการปรับแผนรักษาความปลอดภัยตัวเมืองหาดใหญ่นะคะ หลังจากที่ว่าระเบิดที่ประดังเบซ่าค่ะ โดยได้นำเครื่องสแกนแล้วก็บล็อกพื้นที่นะคะทั้งเมืองเนี่ยป้องกันการก่อเหตุช่วงสุดท้ายของเดือนรอมฎอนนะคะก็ใกล้จะหมดอ่า
อืม ค่ะ เทศกาลถือศีลอด
อืมเทศกาลถือศีลอดประมาณปลายสัปดาห์นี้แหละนะคะ
อ่าค่ะ ค่ะ
ก็หลังจากเกิดเหตุระเบิดที่เทศบาลตำบลประดังเบซ่าอำเภอสะเดาที่จังหวัดสงขลาค่ะ ก็เป็นเหตุให้ผู้ต้องอ่ามีผู้เสียชีวิตถึงสามคนบาดเจ็บสามคนนะคะ
ค่ะ
เมื่อวันที่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมาทำให้นายณรงค์พร ณ พัทลุงค่ะ นายอำเภอหาดใหญ่ก็ต้องปรับแผนรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่ทั้งหมดนะคะ โดยมีการสแกนแล้วก็บล็อกพื้นที่เส้นทางเข้าออกตัวเมือง เพื่อป้องกันการเข้ามาก่อเหตุสร้างสถานการณ์
ค่ะ
โดยให้เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการ อี โอ อาร์ ค่ะ หรือว่าสายตรวจค้นหาทรัพย์สัมภาวุธและก็วัตถุระเบิดนะคะ ของกองร้อยไม่ว่าจะเป็นอาสาของอำเภอหาดใหญ่นะคะ ได้นำเครื่องแจมเมอร์ ซึ่งเป็นเครื่องที่ใช้ตัดสัญญาณโทรศัพท์มือถือค่ะ ขยายพื้นที่การตรวจให้ความให้ความครอบคลุมไปทั่วทั้งพื้นที่ในจุดเสี่ยงทุกแห่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ตลาดกิมยงนะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะ แหล่งแหล่งเศรษฐกิจที่สำคัญอีกทีหนึ่งที่ศูนย์การค้าหาดหาดใหญ่พลาซ่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตามย่านการค้าถนนนิพัฒน์สงเคราะห์สองและนิพัฒน์อ่านิพัฒน์อุทิศสองแล้วก็นิพัฒน์อุทิศสามนะคะ
ค่ะ
แถวย่านถนนเสน่หาอนุสรณ์ค่ะลานจอดรถศูนย์การค้าทุกแห่งนะคะรวมทั้งโรงไฟฟ้าทุกแห่งที่อยู่ในอำเภอหาดใหญ่ค่ะ
ค่ะ
ก็ยังให้มีการ อ่า กำลังของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ แล้วก็ประชาชนชาวบ้านในพื้นที่ให้ตั้งจุดตรวจเนี่ยในพื้นที่รอบนอกของตัวเมืองหาดใหญ่ โดยเน้นที่ว่าเส้นทางสายหลักๆค่ะ
ค่ะ
และก็สายรองที่ล่อง อ่า มาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ โดยมีการเข้าแผนปฏิบัติการเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ จนต่อเนื่องจนสิ้นสุดเดือนรอมฎอนนะคะ ก็ให้ติดตามเฝ้าระวังกันนะคะ แล้วก็มีอีกของ อ่า ทางโรงพักหาดใหญ่นะคะ
ค่ะ
อ่า สถานีภูธรหาดใหญ่ก็มีผู้บัญชาการตำรวจภาคเก้าค่ะ ก็ปล่อยแถวตำรวจ ยี่สิบ ชุดเนี่ยปฏิบัติการรวมถึงหนึ่งร้อยนายค่ะ เพื่อที่ว่าจะเป็นกำลังเสริมให้เข้ามาดูแลความปลอดภัยในพื้นที่อ่ะ อ่า พื้นที่หาดใหญ่อีกในช่วงของเดือนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนนะคะ
ค่ะ
โดยพลตำรวจโทมนตรีโปตระนันท์ค่ะ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้านะคะ ได้ปล่อยแถวตำรวจชุดปฏิบัติการรอบนอกจำนวน ยี่สิบ ชุด ปฏิบัติการรวมหนึ่งร้อยนายนะคะ
ค่ะ
มีการออกดูแลรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ตัวเมืองหาดใหญ่ ซึ่งจะเป็นการสนธิกำลังเสริมที่จะเข้ามารวมปฏิบัติการดูแลรักษาความปลอดภัย รวมกับตำรวจในสถานีภูธรอำเภอหาดใหญ่นะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเหล่าทหารอาสารวมทั้งอาสาสมัครภาคประชาชนที่มีอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
เป็นกำลังให้เจ้าหน้าที่ทั้งหมดเนี่ยกระจายตั้งจุดตรวจจุดสกัดบนเส้นทางการเข้าออกในตัวเมืองหาดใหญ่นะคะ รวมก็ สี่สิบสี่ จุดจะมีการสลับหมุนเวียนกันอย่างต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ก็ฝากเท้านะคะ ช่วงนี้ก็เข้มงวดกันนิดนึง แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น อ่า ชาวบ้านนะคะ ก็ต้องให้ความร่วมมือกันนิดนึงค่ะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
อ่า ไม่ว่าจะเป็นการตรวจรถนะคะ ก็ร่วมมือหรือว่ามี มีเหตุตรงไหน มีสงสัยตรงไหนนะคะ ช่วยแจ้งเบาะแสกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าหาดใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นเมืองเศรษฐกิจอีกเมืองนึงนะคะ ก็ฝากกันไว้ด้วยค่ะ
อืม ค่ะ อ่ะ ต่อไปมาเรื่องผลผลิต เอ่อของเกษตรกรจังหวัดสตูล
ค่ะ
สตูลนะคะ ช่วงนี้เขาบอกว่ารายได้พุ่งเลย เพราะว่าจากที่ว่าสวนแล้งอะค่ะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้มีฝนตก อ่า สวนก็ได้ ต้นไม้ก็ผลไม้ก็ได้น้ำอะนะคะ ก็ทำให้ราคาของผลไม้เนี่ยสูงขึ้นค่ะ ที่สตูลนะคะ ฝนที่ตกในระยะนี้นะคะ ทำให้สวนผลไม้ของเกษตรกรในบ้านวังประจัน อำเภอควนโดน จังหวัดสตูลนะคะ ทยอยให้ผลผลิต โดยเฉพาะเงาะ ล่องกอง ทุเรียน และก็จำปาดะนะคะ โดยปีนี้พบว่าสวนผลไม้ของเกษตรกรนะคะ ที่ถูกภัยแล้งยาวนานเมื่อปีที่แล้วค่ะ ได้ให้การติดดอกออกผลเป็นอย่างดีหลังจากได้รับน้ำฝนนะคะ ผลไม้ก็เริ่มโตเต็มที่พร้อมจำหน่าย และออกวางสู่ตลาดในรุ่นแรกค่ะทำให้ราคาผลไม้ที่แอนบอกมาเนี่ยนะคะ มีราคาพุ่งสูงขึ้นค่ะ เกษตรกรชาวสวนผลไม้นะคะต่างพอใจกับราคาที่ได้รับในตอนนี้และก็พบว่า เกษตรกรที่อำเภอควนโดนนะคะบอกเนี่ยปีนี้ผลไม้ในจังหวัดสตูลเนี่ยจะมีเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อสวนเท่านั้นนะคะ ซึ่งมีไม่เยอะนะ
ค่ะ
แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะ จากผลกระทบจากภัยแล้งในปีที่แล้วทำให้ติดดอกน้อย ล่าสุดลองกองมีราคาขายนะคะ อยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบบาทค่ะจำปาดาจากกิโลกรัมละ แปดถึงสิบ บาทเนี่ยพุ่งขึ้นสูงเป็น สามสิบถึงสี่สิบ บาทเลยนะคะ และก็ราคาเงาะนะคะ
ค่ะ
กิโลกรัมละ สามสิบถึงสามสิบห้า บาทค่ะก็มีพ่อค้าจากทางในจังหวัดและก็จังหวัดข้างเคียงนะคะ เข้ามาเหมาผลไม้ยกสวนกันเลยทีเดียวนะ
อืม
ในเกษตรกรในจังหวัดสตูลก็ถือว่าช่วงนี้เนี่ยรายได้งามเลยค่ะ
ค่ะ
สวนผลไม้นะคะ และก็ที่สำคัญช่วงนี้นะคะก็ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไว้นิดนึงที่สตูลนะคะก็ยังมีฝนตกหนักและก็กระจายในหลายพื้นที่เลย ระดับน้ำในคลองที่ฉลุงอำเภอเมืองสตูลเนี่ยนะคะและก็คลองควนโดนอำเภอควนโดนค่ะ ก็ต่ำกว่าต่ำกว่าตลิ่งนะเขาบอกว่าทางจังหวัดสตูลก็ยังคงประกาศให้ประชาชนในพื้นที่ลาบลุ่มนะคะ เฝ้าติดตามสถานการณ์ดินฟ้าอากาศระวังดินโคลนถล่มและก็เรือประมงพื้นบ้านให้ติดตามการรายงานดินฟ้าอากาศก่อนที่จะออกเรือในช่วงนี้อ่ะ
ค่ะ
ก็ฝนตกนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวสวนอ่าแต่ก็ไม่ค่อยดีกับชาวประมงสักเท่าไหร่
อืม นะคะ ค่ะ แต่ตกมากเกินไปก็ไม่ดีนะคะ ก็จะมีผลกระทบต่อชาวเกษตรกรเหมือนกัน
แต่ก็ฝากว่าช่วงนี้เนี่ยราคาผลไม้กำลังทำรายได้งดงามเลยกับเกษตรกรที่สตูลนะคะแต่ว่ารู้สึกอะต่อสวนนี่คือก็เหมือนที่บอกนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังแค่
อืม ค่ะ นะคะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะช่วงนี้ผลไม้ต่อสวนนะออกดอกออกผลค่ะ
ค่ะ
การนี้เกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องของ ราคาผลไม้และก็ผลผลิตของชาวสวนในจังหวัดสตูลค่ะ
ค่ะ ไปกันต่อค่ะ ไปกันที่ตรังค่ะ ชาวตรังเนี่ยชุมนุมคัดค้านนโยบายโค่นยางพาราคืนพื้นป่าของรัฐบาลค่ะ
อืม
นะคะ โดยเครือข่ายปฏิรูปที่ดินค่ะ
ค่ะ
เทือกเขาบรรทัดก็ได้เปิดเวทีชุมนุม ชุมนุมนะคะ เรียกร้องขอความเป็นธรรมค่ะ
อ่า ค่ะ
อ่า นโยบายข้อคืนพื้นป่าของรัฐบาล โดยการตัดโคนหรือว่าตัดคอนยางพารานี่แหละ และเป็นการพัฒนาชายฝั่งอันดามันค่ะ โดยผู้แทนแม่ทัพภาคสี่ได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าเจรจารับฟังความคิดเห็น แล้วก็เรียกร้องข้อ อ่า ของเครือข่ายนะคะ ที่บริเวณอนุสาวรีย์พญารัชดา อ่า รัชดานุประดิษฐ์ค่ะ ถนนตรังพัทลุงนะคะ อำเภอเมืองตรังก็ได้มีเครือข่ายปฏิรูปที่ดินเทือกเขาบรรทัดนะคะ ได้ บอกว่าได้รับความเดือดร้อนจากนโยบายข้อคืนพื้นป่าและพัฒนาชายฝั่งอันดามันนะคะ จากจังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุง สตูล สงขลา และก็จังหวัดตรังค่ะ หลาย อ่า หลายๆจังหวัดก็นำโดยนายอานนท์ศรีเพ็ญ ประธานเครือข่ายปฏิรูปที่ดินเทือกเขาบรรทัด นายสายันทองสมค่ะ แล้วก็ชาวบ้านอีกประมาณสามร้อยคนก็ได้ พร้อมกันเปิดเวทีปราศัยนะคะ เพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรม ในเรื่องของนโยบายข้อคืนฟื้นป่าของรัฐบาลโดยมีการตัดโค่นต้นยางพารานะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยที่คาบเกี่ยวเทือกเขาบรรทัด ใช้ในการทำมาหากินนะคะเลี้ยงชีพกันมายาวยาวนานแล้ว รวมทั้งพื้นที่บางส่วนในเขตของโฉนดชุมชนค่ะก็เคยสำรวจในสมัยของรัฐ รัฐบาลในยุคของพรรคประชาธิปัตย์นะคะปัจจุบันก็อยู่ระหว่างชี้แนวเขต หลังจากชาวบ้านเนี่ยทราบว่าเจ้าหน้าที่นะคะโดยนำโดยทหารแล้วก็เจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ยจะเข้าไปตัดโค่นต้นยางในเร็วๆนี้นะคะ ต่อมาค่ะพลตรีปริยาลุนมัชชิมาวงศ์ผู้ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกทุ่งสงนะคะพร้อมด้วยนายทหารชั้นผู้ใหญ่เนี่ยก็ได้มีการเดินทางมายังเวทีของเครือข่ายปฏิรูปที่ดินเทือกเขาบรรทัดนะคะ
ค่ะ
พร้อมด้วยนายสมศักดิ์ปริสุทธโธเหมธานนท์นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะคะนายสนิทองค์ซาลาผู้อำนวยการเขตอนุรักษ์ที่ยี่สิบ ยี่สิบ และก็นายอานนท์ศรีเพ็ญค่ะประธานเครือข่ายปฏิรูปเทือกเขาบรรทัดนะคะ
ค่ะ
รวมกันขึ้นเวทีในการรับฟังความคิดเห็นจากผู้เข้าชุมจากผู้ที่เข้าชุมนุมนะคะซึ่งได้รับความเดือดร้อนจากนโยบายของรัฐบาลในครั้งนี้
อืม ค่ะ
นะคะ ก่อนที่ว่าจะมีการเปิดเวทีของสมาชิกเครือข่ายปฏิรูปที่ดินเทือกเขาบรรทัด ได้มีการไปรวมตัวกันที่อนุสาวรีย์พระยาราชนานุประดิษฐ์นะคะ เพื่อที่ว่าจะเป็นการขอพรข้อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับชาวบ้าน นะคะเขาบอกว่าเนื่องจากพระยาราชดานุประดิษฐ์เนี่ยอดีตเจ้าเมืองตรังเนี่ยนะคะเป็นผู้ที่นำต้นยางพาราเนี่ยมาปลูกต้นแรกที่จังหวัดตรังนะคะต่อมาก็ได้มีการขยายพื้นที่
ค่ะ
ออกไปจนทั่วประเทศก็ว่าได้นะตอนนี้นะคะต้นยางเนี่ยไม่ว่าจะไปปลูกอีสานหรือว่าเหนือเนี่ยปลูกได้
อ่าค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดแล้ว
อืม
ก็ได้มีการเปิดให้มีการสอบถามแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลายนะคะท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของทหารแล้วก็ตำรวจอย่างใกล้ชิด
อ่าค่ะ
นะคะก็ ฝากติดตามข่าว นะคะ ชาวบ้านออกมาประท้วงออกมาชุมนุมนะคะบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการที่รัฐบาลจะมา
ค่ะ
มีการมาโค่นล้มต้นยาง
อืม
นะคะในบริเวณที่ทำมาหากินของชาวบ้าน
ค่ะ
นับหลายๆหลายๆปีมาแล้วนะคะ
อืม ก็ต้องเจรจาตกลงกันให้เข้าใจก่อนนะนะ
ค่ะ
ค่ะ อ่ะ มากันต่อนะคะ ที่เขา เรื่องที่แอนเสนอเมื่อวาน เรื่องเกี่ยวกับการเจรเจรจาของผู้ค้าน้ำมันกับทางอบจ.หรือว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ค่ะ
อ่า อันนี้ก็สรุปว่าเรียกว่านะคะ ได้มีการประชุมกัน อ่า สุดท้ายก็ ได้ข้อสรุปเรียบร้อยแล้วทั้งสองฝ่ายนะคะก็ซึ่งประธานในการประชุมเมื่อวานเนี่ยนะเนี่ยนะคะก็มีนายณัฐพงษ์สิริชนะผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสค่ะเป็นประธานการประชุมหาข้อยุติกรณีการคัดค้านการจัดเก็บภาษีบำรุงองค์กรส่วนจังหวัดจากการจากการค้าน้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลและการน้ำมันใกล้เคียงซึ่งเป็นเหตุให้ในเมื่อวานเนี่ยนะคะปั๊มน้ำมันเนี่ยในพื้นที่ต่างหยุดให้บริการโดยในที่ประชุมครั้งนี้นะคะมีนายสิทธิชัยศักดารองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนายจำนันเมื่อนดำรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนายกูเซ็งยาวอฮะซันนะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสตัวแทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานียะลาและก็กลุ่มผู้ค้าน้ำมันในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะรวมถึงผู้แทนจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นและกรมธุรกิจพลังงานค่ะเข้าร่วมประชุม ด้วยกันนะคะซึ่งก่อนก่อนเริ่มการประชุมก็มีการ ชี้แจงทำความเข้าใจถึงการประกาศใช้พรบองค์การบริหารส่วนจังหวัดสองห้าสี่ศูนย์มาตราหกสิบสี่ถึงการกำหนดเก็บภาษีห้าสตางค์
ค่ะ
และข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ค้าน้ำมันในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ทางกรณีให้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือว่าอบจนราธิวาสเนี่ยนะคะยื่นถอนฟ้องผู้ประกอบการสามรายในพื้นที่อำเภอรือเสาะและก็เสนอให้ชะลอการเก็บภาษีน้ำมันไปก่อนนะคะจนกว่ากฎกระทรวงจะมีการแก้ไขค่ะทั้งนี้เพื่อสร้างความเข้าใจให้ตรงกันนั่นเองค่ะก็เรียกว่าก็ให้ถอนฟ้องนะจากที่ว่าได้ได้ได้แจ้งความไว้นะให้ถอนแจ้งความแล้วก็
ค่ะ
เอ่อชะลอไปก่อนเรื่องเก็บภาษีตอนนี้อ่าก็ทำให้
ค่ะ
สบายใจกันไปผู้ค้าน้ำมันอ่า
อืมนะคะ
เรียกว่าประชุมกันหลายชั่วโมงเลยนะคะซึ่งข้อสรุปในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นถือว่าเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะทางกลุ่มผู้ค้าน้ำมันเองและก็ทางอบจนะคะเนื่องจากการประกาศพรบอบจเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ต้องดำเนินการตามกฎหมายและต้องดำเนินการต่อไปค่ะโดยทางอบจทั้งสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยยินดีที่จะงดเว้นค่าปรับสำหรับผู้ค้าที่ยังไม่ได้มาจดทะเบียนและในส่วนของผู้ค้าค่ะก็ยินดีค่ะที่จะชำระภาษีตามกำหนดนับตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็เตรียมนำข้อเสนอนะคะในที่ประชุมครั้งต่อไปที่มาเสนอค่ะอ่ะก็สรุปว่าได้ข้อยุติกันทั้งทั้งสองฝ่ายนะคะก็ตกลงกันได้แล้วก็
อืม ค่ะ
ค่ะ อันนี้ข้าวน้ำมันที่นำมาต่ออ่ะ
อ่า ช่วงที่สองของรายการนะคะอ่ามาผ่อนคลายกันบ้างเดี๋ยวไปดูสถานที่ท่องเที่ยวที่แอดกับแอนนำมาฝากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ
ท่านกำลังฟังคลื่นมหาชนคนรักสงขลา เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ และสถานีวิทยุในเครือข่ายออกอากาศพร้อมกันกับสถานีวิทยุกระจายเสียงตำรวจภูธรภาคเก้า เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดเจ็ดห้า จังหวัดพัทลุง และ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า จังหวัดสตูล
ค่ะ กลับมาพบกันในช่วงที่สองกับช่วงที่แนะนำเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้แอนก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมาแนะนำเขาเรียกว่าเขามัทรีค่ะ อยู่จังหวัดชุมพรนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ไปที่นี่นะเขาบอกว่าให้เป็นการแวะชมวิวทะเล วิถีชีวิตประมงและการรับแสงแรกและแสงสุดท้ายสุดท้ายกันแบบสามร้อยหกสิบองศาค่ะ เพราะว่ามันเป็นเขาที่อยู่ริมเลนะ
อืม หลับตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตกใช่ไหมคะได้เห็นทั้งสองแสงอ่า
เหมาะอ่า ใช่ค่ะแบบสามร้อยหกสิบองศากันเลยทีเดียวค่ะ เขามัทรีนะคะ เป็นจุดชมวิวสามร้อยหกสิบองศาของจังหวัดชุมพรค่ะ เพิ่งจะฟื้นฟูมาได้ประมาณสองปีค่ะ จากเมื่อก่อนเนี่ยปล่อยทิ้งให้รกร้างทรุดโทรมนะคะ
ค่ะ
มาเป็นเวลาสิบปีเลย กลายเป็นว่าตรงนั้นที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นแหล่งมั่วสุมนะ แล้วก็มีทั้งยาเสพติดทั้งวัยรุ่นมามั่วสุมกันนะคะ ก็เลยว่าเออพลิกพลิกฟื้นตรงนั้นนะให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ
ค่ะ
โดยทางผู้ว่าค่ะก็ได้ได้ประชุมกันและก็พัฒนาปรับปรุงชมไม่ทางทางขึ้นที่จอดรถก็ให้สะดวกสบายและก็สะอาดเรียบร้อยนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปสัมผัสธรรมชาติเนี่ยก็สะดวกและก็ปลอดภัยนะคะในการขึ้นไปชมอ่า
ค่ะ
แกขึ้นไปเนี่ยจะมีจะจะได้สัมผัสทางทะเลเห็นเกาะนะคะ เห็นวิถีชีวิตเรือประมงในปากน้ำชุมพรค่ะป่าเขาลำเนาไพรและก็แสงแหลกแสงอัสดงอะไรว่าสวยงามโรแมนติกกันเลยทีเดียวนะ
อืม
ขึ้นไปก็ได้ชมวิวกันแบบอิ่มน้ำเลยค่ะ ไปที่นี่ซึ่งใครที่ชอบถ่ายรูปค่ะ เขาบอกว่าที่นี่นะมีจุดถ่ายภาพที่สวยมากๆเลย ซึ่งเขาเขาสร้างสร้างไว้นะสำหรับเอ่อให้เราไปถ่ายรูป
อืม อืม
มีมีจัดไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะสำหรับคนที่ชอบ
ค่ะขึ้นไปก็ได้ท้ายได้เห็นอ่าธรรมชาติทิวทัศน์ทั้งสามร้อยหกสิบองศานะคะ
อืม ใช่ค่ะเรียกว่าเต็มอิ่มกันเลยทีเดียวค่ะ ใครไปที่นี่แล้วเนี่ย อยากอยากไปเลยอ่ะไปเลยว่าอยากไปเลยนะเพราะมันสวยมากเขาบอกว่านะค่ะก็ที่นี่ไปก็ยังมีเอ่อพระแม่กวนอิมมีเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราไปบูชาไปกราบไหว้บูชาอ่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลกันด้วยนะคะเรียกว่าไปที่นี่อ่ะไปกราบไหว้ขอพรกันเลยเป็นมงคลชีวิตนะถ้าใครผ่านไปทางชุมพรนะคะก็แวะไปที่นี่ได้ค่ะเขาเรียกว่าเป็นประตูของภาคใต้นะที่ชุมพรอ่าค่ะ
อืม นะคะ ค่ะ อืม ค่ะ
กลับไปชมกันได้ทุกวันเลยอืม
อืมนะคะลองไปดูสถานที่ท่องเที่ยวได้ไปเที่ยวไปด้วยนะคะได้ไปทำบุญไปสักการะบูชา
ค่ะ อืมเรียกว่าสวยมากค่ะเป็นจุดชมวิวที่สวยแบบสวยจริงๆมองเห็นเมืองชุมพรทั้งเมืองเลย
นะคะ อืม นะคะ อ่า ยิงอ่าช่วงเช้าเนี่ยโดยเฉพาะช่วงเช้าน้องแอนไปดูช่วงที่พระอ่าพระอาทิตย์ขึ้นด้วยไปดูบรรยากาศด้านบนแล้วก็ช่วงที่พระอาทิตย์จะตกเนี่ย
พระอาทิตย์ขึ้น อ่า
ก็สวยไปอีกรูปแบบหนึ่งนะคะที่เขามัทรีชุมพร
ค่ะ อืมสวยมากเลยนะ
อืม ค่ะ อีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ไปกันที่ใกล้ๆตรงนี้ค่ะ ที่อำเภอนาทวีค่ะ หลายๆท่านแอดว่าคงจะรู้จักกันดี พอบอกว่าอุทยาน อ่า เขาน้ำค้างนะคะเพราะว่าจะมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาค่ะ
อ่าค่ะ
เขาว่า อ่า อุทยานเขาน้ำค้างในพื้นที่ พื้นที่ค่ะ จะครอบคลุม ไม่ว่าจะเป็นอำเภอนาทวี แล้วก็อำเภอสะเดานะคะ
ค่ะ
จังในจังหวัดสงขลาก็ลักษณะป่าก็จะเป็นสภาพป่าและทรัพยากรที่ค่อนข้างจะยังอุดมสมบูรณ์
อืม ค่ะ
ค่ะ จะประกอบไปด้วยจุดเด่นที่น่าสนใจค่ะ อ่า สวยงามอย่างเช่นน้ำตก จะมีน้ำตกหลายๆสายหลายๆแห่งนะคะ
ค่ะ
จะมีประวัติศาสตร์ความเป็นฐานที่มั่นคงของการสู้รบของโจรจีนคอมมิวนิสต์นะคะ เป็นหลักฐานในศึกษาถึงสถานที่แล้วก็วัตถุทางประวัติศาสตร์นะคะ จะมีการสู้รบกันยาวนานในพื้นที่ก็ประมาณ อ่า หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อยไร่หรือว่าสองร้อยสิบสองตารางกิโลเมตร
ค่ะ เรียกว่ายังทิ้งร่องรอยทางประวัติศาสตร์ไว้ให้เราไปศึกษากันใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
อืม
พื้นที่ก็ค่อนข้างจะกว้างมากเลย
ค่ะ
นะคะ ที่มาเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาน้ำค้างค่ะ จะ อ่า เป็นยอดเขาที่สูงแล้วก็อากาศเนี่ยค่อนข้างจะหนาวตลอดทั้งปีค่ะ
อืม ค่ะ
สมัยโบราณเนี่ยคนที่ขึ้นไปบนยอดเขาเนี่ยจะไปพบว่าจะมีน้ำค้างนะคะ จะอยู่ตามเกล็ดยอดหญ้า
ค่ะ
อืม ซึ่งมันน่ะมีลักษณะแปลกกว่าตรงอื่น อ่าที่แปลกกว่าที่บริเวณที่ใกล้ๆเคียงค่ะ
แปลก อ่า
ไม่ว่า อ่า ไม่ว่าจะไปช่วงเช้า ช่วงเที่ยง หรือว่าช่วงเย็นเนี่ย ก็ยังเห็น
ค่ะ
อ่า
อย่างนี้น้ำค้าง
อ่า เกล็ดน้ำค้างค่ะ
อืมค่ะ
อยู่บนยอดหญ้าอยู่ตลอดก็เลยด้วยสภาพที่ว่าแปลกแล้วก็แตกต่างไปจากที่อื่น
อืม
เขาก็เลยให้ใช้ชื่อว่า
ได้ชื่อว่าเขาน้ำค้าง
อืม ถูกต้องค่ะน้องแอน
อ่า ค่ะ
นะคะ ลักษณะเขาเนี่ยจะเป็น อ่า เหมือนเขต จะเป็นเขตหวงห้าม
ค่ะ
นะคะ มาตั้งแต่ สี่สิบ ปีแล้ว ตั้งแต่ในสงครามโลกครั้งที่สอง ก็อยู่ในความยึดครองของผู้ก่อการร้ายของโจรคอมมิวนิสต์ค่ะ
ค่ะ
เป็นบริเวณที่มีเขาเรียกว่าภูมิอากาศเป็นถิ่นทุรกันดาร
อืม
จะลักษณะจะเป็นเทือกเขาสลับซับซ้อนนะคะ
ค่ะ
ก็เลยด้วยเหตุนี้ก็เลยทำให้มี อ่า เขาเรียกว่าการสู้รบมีจอง อ่า จร มีโจรคอมมิวนิสต์
ค่ะ
อ่า มาอืม
ใช่เป็นทีตั้งท่าหลับนะเพราะมันซับซ้อนอ่า
ใช่ค่ะ โดยลักษณะภูมิประเทศนี้เองนะคะ
อืมค่ะ
ต่อมาเนี่ยก็ได้มีการปฏิวัติครั้งยิ่งใหญ่ขึ้นนะคะ
อืม
โจรคอมมิวนิสต์ก็ได้มีการแยกย้ายนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าอพยพไปจากสถานที่ก็เลยมีนายทะเลิงธำรงนาวาสวัสดิ์ค่ะ ประธานคณะกรรมการอุทยานแห่งชาติก็ได้มีการสั่งให้กรมป่าไม้นะคะดำเนินสำรวจบริเวณพื้นที่เขาน้ำค้างนะคะ ที่เดิมเนี่ยจะใช้เป็นฐานที่มั่นของ อ่า โจรจีนคอมมิวนิสต์เนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนมาเป็นอุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างแทนนะคะ
ค่ะ
ก็ถ้าหลายๆท่านได้ไปลองไปดูไปศึกษาค่ะนะคะภายในเนี่ยก็จะมีประวัติความเป็นมาเยอะแยะ
อืม
หลายๆอย่าง
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในพื้นที่นะคะก็จะมีอ่าจะมีพวกสัตว์ป่าด้วยค่ะนะคะมีหมูป่ามีหมีมีเก้งมี เลี้ยงผา
อืม
มีอีกอ่าสัตว์อีกหลายๆชนิด นะคะหรือว่าอ่า
ค่ะ
การเดินทางนะคะก็เดินทาง อ่าถ้าไปโดยรถยนต์นะคะเส้นทางแรกค่ะก็ออกจากอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะไปตามถนนสายสงขลานาทวีนะคะถึงแยกบาชิงเนี่ยที่อำเภอจะนะนะคะระยะทางก็ประมาณสามสิบห้ากิโลเมตร
อืม ค่ะ
แล้วก็เลี้ยวขวาผ่านแยกเข้าอำเภอจะนะถึงอำเภอนาทวีค่ะระยะทางก็ประมาณยี่สิบสี่กิโลค่ะและจากอำเภอนาทวีเนี่ยผ่านสามแยกบ้านสะทอนนะคะบ้านนาปรัง
ค่ะ อืม
ก็ถึงที่ทำการอุทยานเขานำค้างระยะทางยี่สิบเจ็ดกิโลรวมแล้วก็ประมาณแปดสิบหกโลค่ะ
ค่ะ อืม
หรือว่าบางท่านบอกว่าอืมอยู่หาดใหญ่จะอีกเส้นทางหนึ่งก็ได้ค่ะ ก็จากอำเภอหาดใหญ่ไปทางแยกคลองว่าตามถนนสายหาดใหญ่สะเดาค่ะถึงอำเภอสะเดา
ค่ะ ค่ะ
อ่าระยะทางเนี่ยประมาณห้าสิบเจ็ดโลนะคะจากอำเภอสะเดาเนี่ยผ่านบ้านม่วงบ้านกอมี
อืม
ตำหนักสำนักอ่าแตวนะคะ ถึงที่ทำการอุทยานเขานำค้างก็ประมาณยี่สิบเจ็ดโลระยะทางก็ประมาณแปดสิบสี่โลก็ไม่ไกลกันทั้งสองทางนะคะไม่ว่าจะมาทางสงขลาหรือว่าทางหาดใหญ่
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ระยะทางก็ได้ได้กันประมาณแปดสิบกว่าโลก็ลองไปดูสถานที่ไกลๆนะคะ
ค่ะ อืม ไปกันไม่ยากเลยนะอยู่ใกล้ๆนี่เอง
ค่ะ
มีวันหยุดว่างๆก็แวะไปเที่ยวกันได้ค่ะมีเอ่อสถานสถานเขาเรียกว่า
อืม
ประวัติศาสตร์รอยประวัติศาสตร์
ค่ะ
ที่ที่ทิ้งลงเรือไว้ให้เราได้ไปชมไปดูมีอุโมงค์ด้วยนะจากภาพที่เห็น
อืม
ค่ะก็น่าไปน่าไปศึกษากันค่ะก็ฝาก คุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันไว้ด้วยนี่คือสถานที่ที่แอนกับพีเอสนำมาฝากกันในวันนี้อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ หมดเวลา
ค่ะ
ของรายการรั้วข่าวปักษ์ใต้แล้วนะคะก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราค่ะกะที่สงขลานะคะใครไปสงขลาก็แวะไปได้ค่ะไปกินอาหารทะเลกันค่ะครัวอิสลามค่ะอยู่ตรงข้ามอควาเรียมนะคะทางไปกรมหลวงชุมพรค่ะโทรไปสำรองจองโต๊ะหรือว่าจะสั่งอาหารกันไปก่อนได้ค่ะที่เบอร์ศูนย์
ค่ะ
แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง เจ็ด สอง สี่ ห้าค่ะ
ค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศอีกร้านหนึ่งค่ะร้านแถวแถวหาดใหญ่ร้านอาหารร้านตาจวงนะคะก็มีสองสาขาที่ก่อนจะถึงปั๊มปตทเกตแปดแล้วก็อีกสาขาหนึ่งที่ริมคลองหลอหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ขอสำรองจองโต๊ะศูนย์ เจ็ด สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ค่ะ
ค่ะ อีกร้านนึงค่ะร้านละอ่าร้านเจ๊รวยค่ะอยู่ซอยข้างโรงพักหาดใหญ่ใกล้ๆนี่เองนะคะแวะไปกินกันได้เป็นร้านอาหารอีสานค่ะสำหรับคนที่ชอบอาหารอีสานนะคะช่วงเที่ยงๆก็สั่งไปเลยค่ะโทรไปสั่งนะที่เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หก เก้า เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่งค่ะ
ค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศสำหรับอยากไปพักผ่อนที่ภูเก็ตค่ะโรงแรมเดอะรอยัลพาราไดซ์แอนด์สปาค่ะช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นดีๆซื้อหนึ่งคืนฟรีหนึ่งคืนในราคาเพียง สองพันแปดร้อย บาทค่ะพอมาห้านเช้าอีกสองฐานนะคะก็ใกล้จะหมดเขตแล้ววันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนี้สำรองจองห้องพักกันก็ศูนย์ เจ็ด หก สาม สี่ ศูนย์ หก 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 ค่ะ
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 ค่ะขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยก็อย่าลืมติดตาม
อืม
รายการรั้วข่าวปักษ์ใต้นะคะ ถูกจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบนาฬิกาค่ะ หรือว่าใครที่พลาดไม่ได้ชมก็ดูย้อนหลังกันได้ใน YouTube นะคะแล้วก็ทางรายการรั้วเอ่อทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เราก็มีอัพลงด้วยให้ดูย้อนหลังกันนะคะค่ะเดี๋ยวช่วงต่อไปพบกับรายการของพี่ทอดนะคะพบกับประเด็นโดนใจค่ะวันนี้พี่ทอดจะนำมาเลยมาเสนอค่ะ
อ่าเป็นรายการสัมผัสบ้านสนใจเมืองค่ะ
ค่ะ
วันนี้มีสาระข่าวสารที่เข้มข้นอีกเยอะแยะมากมาย วันนี้พี่ชายของเราพี่ทศทศพรค่ะ มีข่าวสารมาฝากนะคะ ก็รอติดตามกันดูค่ะสำหรับวันนี้แอดกับแอนก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ